โอเค วันนี้มาเรียนบทที่ 6 นะคะ Unit 6 What's the date today? วันนี้อาจจะเรียนวันที่นะคะ来看73页73页คำศัพท์จะเยอะนิดนึงนะคะ好อ่านกับเราซื้อก่อน二月月生日真的今天几星期天星期我们吃饭吃去厨房怎么样那里中餐餐好吃没问题好ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะอย่างเช่นคำแรกกับคำที่สองนะคะคำแรกเป็น二月คำที่สองคือ月二月แปลว่าเดือนที่สองเดือนที่สองแบบสากลนะคะเดือนที่สอง月แปลว่าเดือนเดือน好เรามาดูนะคะตรงนี้ไม่ยากเวลาเราต้องการจะพูดชื่อของเดือนนะคะอย่างเช่นภาษาไทยชื่อเดือนมันไม่ใช่เลข1 2ไม่ใช่เลข1 2 3 4มีชื่อเฉพาะใช่ไหมคะแต่ว่าในภาษาจีนชื่อของเดือนมันเป็นเลขนะคะก็คือ一月二月三月四月คือแบบสากลนะคะแต่จริงๆแล้วคือถ้าเป็นแบบดั้งเดิมของจีนเขาก็เรียกอย่างนี้ค่ะเรียกอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเรียกอย่างนี้นะคะ一月二月三月好ต่อไปนะคะก็คือเวลาเราต้องการจะถามว่าเดือนอะไรเดือนอะไรต้องดูตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือ几月几月เดือนอะไรนะคะทำไมใช้จีเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเลขใช่ไหมคะก็เลยใช้จีนะคะไม่ใช้ตัวเสา月นะคะไม่ใช้ตัวเสา月ต่อให้ตรงนี้มีเลขที่มากกว่า10ก็ไม่ใช้ตัวเสานะคะใช้แต่คำว่าจีอย่างเช่นไปจีนเดือนอะไรเดือนไหนก็คือ几月去中国โอเคต่อไปนะคะต่อไปเราจะให้เราเทียบดูนะคะเทียบดูอย่างเช่นอันนี้一月กับ一个月一个月ต่อไปนะคะคัน七月七月กับ七个月มันจะต่างกันยังไงพอมีลักษณะนามนะคะลักษณะนามมันอยู่กับคำนามแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นส่วนขยายข้างหน้าส่วนขยายเพราะฉะนั้นตรงนี้หมายถึงว่าจำนวนนะคะจำนวน一个月ก็คือ1เดือน七个月คือ7เดือนถ้าเป็น กี่เดือนก็คือ几个月เราไม่สามารถพูด几月นะคะ几月คือเดือนอะไร几个月ถึงจะเป็น เดือนอะไรนะคะ เราอันที่ต้องระวังก็คือตรงนี้นะคะคำนี้คำใหม่เรายังไม่ได้เจอในบทนี้นะคะแต่เดี๋ยวเราเจอในจีนหนึ่งนี่แหละนะคะ两个月คือ二มันเป็นลำดับ1 2 3 4ใช่ไหมคะแต่ว่า二สำหรับเลข2อย่างเดียวนะคะสำหรับเลข2ก็คือถ้ามีจำนวนที่เป็น2จะใช้คำว่าเหลี่ยงไม่ใช้คำว่า二นะคะ二เพราะฉะนั้น2เดือนคือ两个月两个月แต่ว่าเดือนที่2คือ二月อย่างเช่นถ้าเป็น2คนก็เหมือนกัน2คนก็คือ两个人两个人อย่างอื่นมันเหมือนกันนะคะเหมือนกันเป็นเดือน ค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือจะพูดว่าเดือนนี้เดือนหน้าเดือนที่แล้วโอเคอันนี้ คำที่มีพินยินอันนี้2คำนะคะ ในบทนี้เป็นคำที่อยู่ในบทนี้เหมือนกันนะคะเราต้องรู้จัก โอเค อันแรกนะคะ这个月好这个月ก็คือเดือนนี้เดือนนี้แต่ว่ามีลักษณะนามจำไว้นะคะถ้าไม่มีลักษณะนามมันมีแค่ แบบเดียวก็คือเวลาพูดถึงชื่อของเดือนนะคะ好เดือนนี้คือ这个月上上แปลว่าบนแปลว่าที่แล้วนะคะแปลว่าข้างบนบนที่แล้วหรือว่าแปลว่าที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น上个เป็นวลีด้วยกันนะคะ上个มาขยาย月上个月เดือนที่แล้ว下下แปลว่าล่างแปลว่าถัดไปนะคะ下个月ก็คือเดือนหน้าเดือนหน้า แล้วสำหรับภาษาจีนนะคือ上กับ下มันใช้ซ้ำกันได้นะคะก็คืออย่างเช่นเราพูดว่า下下个月下下个月เราดูจากตรงนี้ถ้าเป็น下个月คือเดือนหน้าแต่ถ้ามี下2ตัวหมายถึงว่าอีก2เดือนก็คือข้างหน้า2เดือนนะคะ下下个月เพิ่ม1ตัว คำว่า下เพิ่ม1ตัว月คือเพิ่ม1เดือนนะคะ เหมือนกันอันนี้ช่างสามารถพูดว่าช่างช่าง个月ได้เหมือนกันนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะพูดเป็น2ตัวตัว1ตัวหรือว่า2ตัวนะคะถ้าพูดเป็น3ตัว4ตัวมันจะ ไม่ work ก็คือฟังแล้วงงนะคะคือพูดได้ไหมก็พูดได้แต่ว่ามัน ไม่ค่อยพูดอย่างนั้นนะคะ โอเคต่อไปนะคะต่อไปคือคำที่สาม真的真的เราเคยเรียนคำว่า真ตัวเดียวใช่ไหมคะ真ตัวเดียวเป็น adverb แปลว่าจริงๆแปลว่ามากใช่ไหมคะจริงๆมากแต่ว่าถ้าเป็น真的รวมกันแล้วอันนี้เป็นหนึ่งคำนะคะมันเป็นคำนามแปลว่าจริงจริงๆ ความหมายในภาษาไทยเหมือนกันแต่ในภาษาจีนก็ อันนี้真的หมายถึงว่ามันเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่งนะคะก็คือ真的เช่นเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เวลาเราพูดว่า真的จริงๆแล้วละคำว่า是ไปแล้วนะคะก็คือ是真的是真的เพราะว่า真的มันเป็นคำนามนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะปฏิเสธไม่จริงค่ะไม่จริง真的เป็นคำนามเพราะฉะนั้นต้องพูดว่า不是真的ถ้าเราพูด不真的ไม่มีคำกริยา是มันจะผิดเพราะว่า不เป็น adverb 真的เป็นคำนามมันจะใช้ต่อกันไม่ได้นะคะ 好ต่อไปเราดูตัวอย่างนิดนึง12月有明星来我们学校ไอบอกว่า12月เดือนที่12有明星มีดารา来มา我们学校มหาลัยของเรา แล้วเขาบอกว่า真的吗真的吗จริงเหรอ真的吗不是真的ไม่จริงไม่จริง ต่อไปนะคะ ต่อไปคือคำที่ห้า今天今天今天ในหนังสือนะคะในหนังสือจะมี昨天今天明天แล้วก็มี前天กับ后天前天กับ后天น่าจะมีด้วยนะคะอยู่ท้ายบทอยู่ท้ายบทเรามาดูด้วยกันเรียนให้หมดเลยนะคะที่เกี่ยวกับว่าเทียนอย่างเช่นวันเมื่อวานเมื่อวันซืนภาษาจีนมันพูดยังไงเราเรียนไปหมดเลยนะคะแต่ว่าใน lesson 1เรา พบแค่คำเดียวนะคะ lesson 1แต่คำอื่นนะเราจะพบที่ lesson 2หรือว่า คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เรามาจากตรงนี้ก่อนนะคะ今天เทียนคือวันจริงก็คือวันนี้นะคะวันนี้ ก็คือตอนนี้นะคะตอนนี้วันนี้แล้วก็今天ก็คือวันนี้ เรามาดูจากตรงนี้นะคะก็คือเวลามันจะจากตรงนี้ค่อยๆผ่านจากเมื่อก่อนค่อยๆมาถึงวันนี้พอถึงวันนี้จะไปถึงอนาคตใช่ไหมคะไปถึงอนาคตเพราะฉะนั้นเราจะดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาเฉียนเรามาดูคำว่าเฉียนก่อนนะคะเฉียนเฉียนอันนี้สองตัวเหมือนกันนะคะเฉียนแปลว่าข้างหน้าแปลว่าข้างหน้าเฉียนเทียน 前天前天คือวันก่อนวันก่อนใช่ไหมคะ前แปลว่าหน้าแปลว่าก่อนนะคะคือ前天ถ้าเราไปตรงๆทำไมไม่ใช่วันข้างหน้า前เมื่อกี้เราจะบอกแล้วก็คือมันอยู่ก่อนวันนี้มันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันอยู่ข้างหน้าของวันนี้นะคะ อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าเราน่าจะเข้าใจนะคะคือพูดภาษาไทยเป็นอย่างนี้น่าจะงงนิดนึง前ก็คือมาก่อนมาก่อนก็คือ前天นะคะก็คือเมื่อวานซืนคำนี้คือเมื่อวานซืน前天好ต่อไปนะคะต่อไปเราจะดูคำว่าคำนี้后天后天后แปลว่าหลัง后แปลว่าหลังมันมาหลังวันนี้เพราะฉะนั้น后天ก็คือวันมะรืนนะคะวันมะรืน后前กับ后มันเป็นคำตรงข้ามกันก็คือหน้ากับหลังนะคะหน้ากับหลังคำที่อยู่หน้า今天ใช่ไหมคะถ้าเราดูจากตรงนี้อันนี้อยู่ข้างหน้า อันนี้อยู่ข้างหลัง好前天กับ后天รู้จักแล้วเรามารู้จัก大前天กับ大后天大前天大后天คือถ้าสำหรับเดือนสำหรับเดือนเราจะใช้คำว่า上ใช่ไหมคะ上ถ้าสำหรับ วันคือ พอผ่านเมื่อวันซืนไปแล้ว3วันก่อนจะพูดยังไงข้างหน้าเติมคำว่าตา ก็เลยเปลี่ยนเป็นสัน大前天3วันก่อนนะคะ大前天แต่ถ้าจะถามเราซื้อว่า3วันก่อนถามพูดได้ไหมพูดได้3วันก่อน10วันก่อนอันนี้พูดได้หมดเลยนะคะแต่ว่าคำที่เป็น3วันก่อน4วันก่อน5วันก่อนมันมีคำที่แบบแปลตรงๆได้นะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นคำหรือว่าบางตัวเป็นวลีที่อยู่ในภาษาจีนมันใช้ได้เลยนะคะทุกคนใช้อยู่ด้วยนะคะ好大前天อันนี้เหมือนกันนะคะสมมติว่าอันนี้คือ3วันก่อนถ้าเราต้องการพูดว่า4วันก่อนก็คือเพิ่มคำว่า大大大前天ก็ได้นะคะ大大前天แต่ว่า เนื่องจากว่าคือมันค่อนข้างจะไกลกับวันนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาพูดแค่พูดถึง大前天อย่างเดียว前天大前天คนยังนึกออกได้นะคะ大大前天คนต้องคิดนิดนึงแต่ว่าถ้าเราพูด大大大大大前天จะโอ้วันอะไรไม่รู้เลยนะคะ เอาต่อไปนะคะต่อไปก็คือ大后天เหมือนกันนะคะอันนี้คือวันมะรืนอันนี้คืออีก3วัน大后天นะคะหรือว่า大大后天อีก4วันค่ะ大后天大大后天เอากลับมาดูสองคำนี้นะคะสองคำนี้คือ昨天昨天昨ก็คือเมื่อวานนะคะ昨天昨天แล้วก็明天明เราเคยเรียนแล้ว明星ใช่ไหมคะ明สว่างสว่างก็คืออีกวันหนึ่งวันใหม่เพราะฉะนั้น明天เป็นพรุ่งนี้นะคะ好อันนี้เรียนเสร็จแล้วเรามาดูข้างล่างตรงนี้ เวลาเราต้องการพูดจำนวนของวัน1วัน2วัน3วัน4วันอันนี้มันจะต่างกันกับคำว่า月นะคะ อย่างเช่นข้างหน้า1เดือน一个月2เดือน两个月3เดือน三个月好มันมีลักษณะนามอยู่ แต่สำหรับคำว่าเทียนไม่มีลักษณะนามอันนี้ต้องจำเลยนะคะต้องจำเลยคือจำยังไงจริงๆแล้วคือสำหรับภาษาอย่างเช่นภาษาไทยกับภาษาจีนมันเป็นภาษาที่มีลักษณะนามเพราะฉะนั้นคือคำที่มีลักษณะนามเราไม่ต้องจำนะคะเราไม่ต้องจำว่ามันใช้ลักษณะนามหรือว่าไม่ใช้เราจำคำนามที่ไม่ต้องใช้ลักษณะนามนะคะไม่ต้องใช้คือ หมายถึงว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ อย่างเช่น1วันจะพูดว่า一天พูด一个天ไม่ได้นะคะ2วัน两天3วัน三天10วัน10天กี่วัน几天几天แล้วว่ามันค่อนข้างจะจำนวนมากเราใช้คำว่าตัวเฉาก็ได้นะคะตัวเฉาเทียนตัวเฉาเทียน ต่อไปนะคะ ต่อไปคือคำว่าจีจีคำนี้เราเคยเรียนไปแล้วแบบในบทที่5หรือบทที่4ใช่ไหมคะแต่ว่าเรียนเป็นแบบไม่เป็นทางการแต่คำนี้มันไม่ยากนะคะจีที่แปลว่ากี่ เอาไว้ถามจำนวนที่ไม่เกิน10ส่วนใหญ่จะใช้เป็นจีเกอใช่ไหมคะจีเกอยกเว้นว่าคำนามที่ไม่ต้องใช้ลักษณะนามถึงจะไม่มีลักษณะนามจีเทียนจีเกออย่างเช่น几个人几个学生几个医生เขาเทียบกับตัวเสา ตรงนี้เธอว่าทบทวนนะคะตัวเสา个医生ใช่ไหมคะมันคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันถ้าถามว่า几个医生ก็คือผู้พูดเขาอยู่แล้วหมอมันไม่ได้เกิน10ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเสา个医生ก็คือเขาไม่รู้ จำนวนมากเท่าไหร่นะคะจำนวนมากเท่าไหร่แล้วว่าเขารู้อยู่แล้วมันจำนวนเยอะแต่สำหรับคำว่าตัวเสาในคำถามมันไม่ใช้คำว่าเกิดได้ไม่ใช้คำว่าเกิดก็ได้ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น星期天กับ星期好星期天กับ星期星期天อันนี้ไม่ยาก星期天คือวันอาทิตย์ ต่อมาเรามาดูตรงนี้นะคะอันนี้คำพวกนี้มันจะ ปรากฏใน listening 2นะคะเพราะฉะนั้นเราดูจากตรงนี้ก่อนไปเลยนะคะ星期一วันจันทร์วันอังคาร星期三星期四星期五星期六แล้วก็เป็น星期天หรือว่า星期日ก็ได้เหมือนกันนะคะเหมือนกัน星期天星期日好เราจะได้เห็นว่าโอ้เวลาเราพูดถึงวันอะไรในภาษาจีนหรือว่าเดือนอะไรมันง่ายมากเลยใช่ไหมคะง่ายมากเลยมันใช้เลขเฉยๆ好ตรงนี้จะพูดถึงว่า星期天กับ星期日星期日กับ星期天มันจะต่างกันยังไงส่วนใหญ่แล้วมันเหมือนกันนะคะถ้าจะต้องพูดว่ามันจะต่างกันอะไรบ้างก็คือ星期日มันเป็นภาษาเขียน ถ้าเป็นภาษาพูดมันต้องใช้ ในกรณีเป็นทางการนะคะปกติแล้วเราใช้คำว่า星期天星期天好ต่อไปจะเป็นกี่สัปดาห์กี่สัปดาห์นะคะอันนี้ก็คือ星期ใช่ไหมคะ星期星期星期เราจะอธิบายนิดนึงนะคะ星กับ期คืออะไร期คือระยะเวลาระยะเวลาไม่ใช่วันสองวันใช่ไหมคะมันเป็นระยะเวลาสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะคะต่อไปคือ星星ก็คือดาว星คือดาวใช่ไหมคะ明星明星星คือดาว เพราะฉะนั้นตรงนี้星期ก็คือระยะการเคลื่อนที่ของดาวถ้าอธิบายอย่างนี้เนาะเราเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมคะคือคนในโบราณคนในเมื่อก่อนเขาจะดูแบบว่าระยะที่เดือน ไม่ใช่ การเคลื่อนไหวของเดือนนะมันของดาวอ่ะมันดูทุกวันทุกวันมันก็จะไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าถ้าดูเป็นแบบสัปดาห์สัปดาห์มันจะดูง่ายมากเลยนะคะ好ต่อไปนะคะก็คือ1สัปดาห์เหมือนกันมีลักษณะนามใช่ไหมคะ一个星期2สัปดาห์ใช้คำว่า两两个星期三个星期四个星期กี่สัปดาห์ก็คือสัปดาห์หรือว่าอาทิตย์ก็ได้นะคะในภาษาจีนมีคำนี้คำเดียว星期นะคะ几个星期几个星期หรือว่า多少个星期多少个星期ต่อไปนะคะต่อไปก็คือถ้าเราต้องการพูดว่าสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า เราสามารถบอกว่า上个星期上个星期สัปดาห์ที่แล้ว这个星期สัปดาห์นี้下个星期下โอเค下个星期คือ下个星期一ตรงนี้คือ星期一นะคะ下个星期一หมายถึงว่าวันจันทร์หน้านะคะวันจันทร์หน้า下下个星期一ก็คือวันจันทร์นู่นไม่ใช่วันจันทร์หน้าก็คือวันจันทร์หน้าแล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะ下下个星期一好จากตรงนี้นะคะจากตรงนี้เราจะมีอะไรอธิบายให้เราต้องจดไว้นะคะ คือเวลาจะได้นัดหมายกับคนจีนอาจจะไม่ผิดวันนะคะก็คือเราดูจากตรงนี้นะคะดูจากตรงนี้อีกรอบ ถ้าเป็นสากลถ้าเป็นสากลส่วนใหญ่แล้วอันนี้จะอยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมคะแล้วก็เป็น星期一星期二星期三ค่ะแต่ว่าในภาษาจีนถ้าเขาเริ่มต้นเขาจะเริ่มต้นที่เราซื้อตัวนิดนึง เขาจะเริ่มต้นถ้าเป็นแบบดั้งเดิมนะคะดั้งเดิมเขาจะเริ่มต้นที่วันจันทร์เลย星期一จนถึง星期一จนถึง星期天นะคะ星期天ก็คือ1สัปดาห์เริ่มจากวันจันทร์นะคะวันจันทร์อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเราพูดสัปดาห์นี้这个星期มันรวมทุกวันในสัปดาห์นี้ แม้ว่ามันผ่านไปแล้วมันยังอยู่ในสัปดาห์นี้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าวันนี้เป็นวันอังคารวันนี้เป็นวันอังคารวันนี้เราเรียน สมมตินะคะ แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านไปมันอยู่ในสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องพูดว่า这个星期一这个星期ไม่ใช่上个星期ถ้า上个星期มันเป็นสัปดาห์ที่ผ่านไปแล้วนะคะก็คือวันจันทร์ที่อยู่ในสัปดาห์ที่ผ่านไปแล้ว สมมุติว่าวันนี้เป็นวันจันทร์วันนี้เป็นวันจันทร์เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์เราต้องการบอกว่า สักวันอาทิตย์ที่เพิ่งผ่านไปอันนี้ก็ต้องพูดว่า上个星期上个星期ก็คืออันนี้เข้าใจไม่ยากนะคะ มีแต่ว่าเราอาจจะต้องจำนิดนึงก็คือ这个星期ถ้าใช้คำว่า这个星期มันรวมวันที่ผ่านไปแล้วกับไม่ได้ผ่านไปคือทั้งหมดนะคะ ต่อไปคือคำที่14怎么样好怎么样怎么样ที่เราเรียนมาแบบว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะเป็นไงบ้างเขาเป็นไงบ้างใช้ไม่ยาก怎么样เดี๋ยวเราจะมาดู怎么样กับ怎么ที่ไม่มี样มันจะเป็นยังไงบ้างมันต่างกันยังไงคะ เรามาดูนิดนึง我们去吃饭去กับ吃饭เป็นคำศัพท์ในบทนี้ใน lesson นี้ด้วยนะคะ lesson 1ใน lesson 1ด้วย我们去吃饭怎么样我们去运动怎么样运动จำได้ไหมคะ运动员运动员แปลว่านักกีฬาแล้ว运动แปลว่ากีฬากับ ออกกำลังกายตรงนี้我们去运动แปลว่าพวกเราไป ออกกำลังกายต่อไปนะคะ这个人怎么样这个人怎么样ถ้าเราถามแค่นี้这个人怎么样คนนี้เป็นไงบ้างมันอาจจะกว้างมากเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะเติมเพิ่มเติมนิดนึง这个人怎么样好不好คนนี้เป็นไงบ้างเขาดีไหม นิสัยดีหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ พอต่อไปเราจะดูคำว่า怎么怎么怎么กับ怎么样มันจะต่างกันมากนะคะ怎么样怎么样ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายประโยคอยู่ท้ายประโยคถามว่าเป็นไงบ้างแต่怎么มันเป็น adverb เป็นคำถามคือยังไงใช่ไหมคะยังไง怎么แปลว่ายังไงมันเป็นคำถามเป็นคำถามเป็น adverb ด้วย เพราะฉะนั้น怎么ใช้อยู่หน้ากริยาใช้อยู่หน้ากริยานะคะ มันเป็น adverb ใช้อยู่หน้ากริยาอย่างเช่น我们怎么去吃饭แปลว่าพวกเราไปกินข้าวยังไง เวลาเราต้องการตอบเราเปลี่ยนคำว่า怎么เป็นคำตอบอย่างเช่นเราบอกว่าเรานั่งรถไปกินข้าวก็คือ我们坐车坐ยังจำได้ไหมคะ坐แปลว่านั่ง车คือรถ我们坐车去吃饭我们怎么去运动ก็คือพวกเราไปออกกำลังกายยังไงก็คือเรา ด้วยวิธีอะไรใช่ไหมคะ怎么 เอาต่อไปนะคะต่อไปก็คือจง餐กับ餐ค่ะจง餐กับ餐จง餐ตรงนี้餐แปลว่าอาหารนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายนิดนึงจง餐อาหารจีน餐คืออะไรอาหารใช่ไหมคะแต่ว่า餐คำนี้มันไม่ใช่คำที่ใช้ทั่วไปได้นะคะ 好คำที่มี餐คำที่มี餐ส่วนใหญ่แล้วจะมี中餐西餐早餐午餐晚餐อาจจะเป็นอันนี้5คำนะคะส่วนใหญ่แล้วก็คำนี้ไม่สามารถที่จะแต่งเป็นคำอื่นได้นะคะอย่างเช่นเราอยากจะบอกว่าอะไรอาหารไทยก็ไทยกัวชานไม่มีนะคะก็คือเพราะว่าคำนี้มันค่อนข้างจะก็คือใช้น้อยตอนนี้นะคะใช้น้อยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยใช้มาประกอบเป็นคำอื่นนะคะ ในภาษาพูดภาษาเขียนก็บางทีจะมีแต่ว่าเจอน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นที่เราต้องการจำมีแค่5คำนะคะจงชานอาหารจีนซีชาน XI นะคะซีชานอาหารฝรั่งอาหารฝรั่ง ถ้านอกจากนี้แล้วเราต้องการบอกว่าอาหารไทยอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นบอกยังไงมันจะใช้คำว่าใช่นะคะใช่ ใช่ ตรงนี้จริงๆแล้วใช่มันมีความหมายหลายความหมายมากนะคะใช่แปลว่ากับข้าวแปลว่าอาหาร มีหลายอย่างนะคะมีความหมายหลายอย่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะตรงนี้คือใช่เราเรียงความหมายที่เป็นอาหารนะคะอาหารอย่างเช่นจงกัวไช่ อาหารจีน韩国菜อาหารเกาหลีไทกัวไช่อาหารไทย ซึ่งเราถ้าดูจากตรงนี้จงชานกับจงกัวไช่เหมือนกันไหมคะเหมือนกันแต่ว่าถ้าใช้คำว่าไช่มันสามารถที่จะ ประกอบกับชื่อของประเทศเป็นหลายๆอย่างได้เลยแต่ว่าถ้าใช้คำว่าชานมันจะใช้ไม่ได้นะคะ พอต่อไปคือชานนะคะชาน 早餐อาหารเช้า午餐อาหารเที่ยง晚餐อาหารเย็นซึ่งมันความหมายเหมือนกันเลยกับ早饭午饭และ晚饭晚饭饭คืออะไรเรามาดู lesson 1 饭อาหาร吃饭ก็คือกินข้าวใช่ไหมคะ饭ก็คืออาหารใช่ไหมคะอาหาร好มันจะต่างกันยังไงนะคะถ้าเป็น早餐午餐晚餐ส่วนใหญ่แล้วใช้ในกรณีเป็นทางการกับภาษาเขียนภาษาพูดจะไม่ใช้นะคะภาษาพูดไม่ใช้ภาษาพูดใช้คำว่า早饭午饭กับ晚饭นะคะ好ต่อไปคือคำว่า好吃好吃ไม่ยาก好แปลว่าดี吃แปลว่ากิน好吃ก็คือ กินแล้วดี <laughs> กินแล้วดีคืออร่อยนะคะอย่างเช่น那里那里แปลว่าที่นู่นใช่ไหมคะในคำนี้ใน lesson นี้那里的饭菜不很好吃那里的饭菜很好吃饭菜ตรงนี้เป็นหนึ่งคำหมายถึงว่าอาหารใช่ไหมคะอาหารรวมกับข้าวรวมอาหารหลักทุกอย่างใช่ไหมคะ饭菜很好吃这个菜不好吃这个菜不好吃好菜菜ตรงนี้菜ตรงนี้นะคะคือ菜เราไม่ต้องคิดเยอะว่าโอ้นี่菜สรุปแปลว่าอะไรเพราะว่า菜มันมีความหมายหลายความหมายนะคะ菜ตรงนี้หมายถึงว่ากับข้าวนะคะก็คือจานนี้ค่ะอย่างเช่น这个菜กับข้าวอันนี้ก็คือจานนี้ใช่ไหมคะ不好吃ไม่อร่อย不好吃พอต่อไปเราจะดูคำที่เกี่ยวกับว่า好吃แต่ว่ามันดูจากโครงสร้างของคำเราจะทายความหมายทายไม่ออกนะคะจะมีอะไรบ้างอย่างเช่น好看好看好看คือสวยใช่ไหมคะเราเคยบอกแบบว่าสวยอย่างเช่นคนสวยก็人很好看หรือว่าวิวสวยก็ได้หรือว่าเราหมายถึงว่าหนังน่าดูหนังน่าดูหนังสือสนุกหนังสือสนุกนะคะใช้คำว่า好看หมดเลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ากิริยาเราใช้เป็นแบบดูใช่ไหมคะดู เพราะฉะนั้นแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะมีความหมายหลายความหมายนะคะ好看ต่อไป好玩好玩ค่ะ好玩ตรงนี้คำนี้อ่านว่าหวานแต่ว่าในภาษาพูดส่วนใหญ่จะมีม้วนลิ้นตามด้วยม้วนลิ้นด้วยนะคะ好玩好玩คือ玩แปลว่าเล่นนะคะแปลว่าเล่น好玩ก็คือสนุกสนุกเราดูนิดนึง好看ก็แปลว่าสนุกได้อันนี้แปลว่าสนุกได้เหมือนกันมันดูกิริยานะคะกิริยาอันนี้แปลว่าดูก็คือดูแล้วรู้สึกสนุกใช่ไหมคะอย่างเช่นหนังสือแต่ว่าอันนี้玩เกี่ยวกับเล่นเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับว่าเที่ยวเล่นใช่ไหมคะเที่ยวเล่นสนุก好玩ต่อไป好说ค่ะ好说说แปลว่าพูด说เราเคยเรียนแล้วอยู่หน้าที่น่าจะหน้าที่10หรือว่าหน้าที่11说เราเคยเรียนตั้งแต่แรกเลยนะคะ说แปลว่าพูด好说好说แปลว่าโอเคได้มันคุยกันได้นะคะคุยกันได้แปลว่า好说แต่ถ้าอันนี้เรายังนึกไม่ออกหรือว่าไม่รู้เราตัดไปก่อนก็ได้นะคะคืออันนี้ค่อนข้างจะ advance มากนะคะ好说เอาต่อไปนะคะต่อไปโอเคเรามาดูคำศัพท์ทั้งหมดใน lesson 1 นะคะ生日我们吃饭吃厨房那里没问题好เรามาดูตรงนี้นะคะ哪天是你的生日好哪天เมื่อกี้เราเจอคำว่า几天ใช่ไหมคะ几天คือกี่วัน哪天แปลว่าวันไหนใช่ไหมคะวันไหน好我们去吃中餐ไม่ยากต่อไปนะคะ我家的厨房我家的厨房ห้องครัวของบ้านฉัน什么都有好什么都有มันเป็นรูปแบบนะคะรูปแบบ什么都什么都มันเป็นรูปแบบนะคะ什么都有หมายถึงว่ามีทุกอย่างมีทุกอย่าง 我家的厨房什么都有สมมุติตรงนี้有เปลี่ยนเป็น吃ไม่ได้อยู่ในประโยคนี้นะคะพูดถึง什么都รูปแบบแบบนี้什么都เฉยๆนะคะ什么都吃แปลว่า กินทุกอย่าง什么都好แปลว่าดีทุกอย่าง好อันนี้เป็นรูปแบบนะคะ什么都ต่อไป那里的饭菜很好吃เมื่อกี้เราพูดไปแล้วประโยคนี้ต่อไปนะคะ明天去吃西餐明天去吃西餐พรุ่งนี้ไปกินอาหาร อาหารตะวันตก没问题没问题ได้เลยไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้ว没问题มันจะมีความหมายสองความหมายนะคะแบบว่าไม่มีปัญหากับไม่มีคำถามนะคะไม่มีปัญหากับไม่มีคำถาม好งั้น Lesson 1 ถึงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใน Lesson 2 นะคะ บ๊ายบาย